หมวยเก็บแล้วเหรอ
เก็บแล้วค่ะ
ทำไมหมวยรีบเก็บ ขายดีมากใช่ไหม นนท์เก็บหรือยัง มาแล้ว มาแล้ว โอ้ย ไปเต้นมาแล้ว เหนื่อยแล้ว ทาโกยากิค่ะ อ้าว ตายแล้ว นั่ง <laughs> ไล่บ้านก็นั่ง <laughs> นั่งคนนี้บอก แต่อยู่ก้มขายครัวอยู่ ว่าจะคอยและหาเวลาพบกัน ชั่วโมงรัก มีเวลาแสนสั้น ใกล้กันหลายวันเหมือนกับเดียวเดียว หอมเก็บแล้วยัง ยังขายอยู่เห็นไหม ขายอยู่ ขายอยู่ วันนี้ขายดี ทาโกยากิร้อนๆ ค่ะ นี่ไปรำวงมา หรือไทยก็แจ่มใสดี วันนี้ไปเมินขนาดอะ หอม วันนี้ไปเมินขนาด ปี้ฟั่งปิ้งทาโกอย่า แล้วก็รีบไปอย่าเจ้าอะ นั่นกะปี้ถึงบอกไงว่าปี้ปิ้งไว้เยอะไง กั๋วแกเยียะบ่ตันไง เฝ้าจัดเมินมากำเดียวไอ้ว่าเปิ้นว่า วันนั้นก็อันเหรอ ละเลงหายเปลี่ยว จะแลเลี้ยวดูใคร ไปแล้วก็ม่วนเนาะหอม ไปเต้นม่วน อ๋อ เจ้า สั่งได้เจ้า